วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องของอักขระในภาษาบาลี ว่าอักขระในภาษาบาลีนั้นมีทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งก็มีไม่มากเลยเนาะ มีทั้งหมดเพียงแค่ สามสิบสาม ตัว แล้วสระในภาษาบาลีนั้นมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด แปด ตัว พยัญชนะมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัว สระมี แปด ตัว แล้วการออกเสียงในภาษาบาลีนั้นออกเสียงต่างจากภาษาไทยอย่างไร วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงกัน นี่คือพยัญชนะในภาษาบาลี ซึ่งหลวงพี่ก็จะออกเสียงแบบธรรมดาก่อนเนาะ ก็คือออกเสียงให้เห็นภาพชัดๆ อาจจะไม่ได้ตรงตาม เขาเรียกว่าตรงตามแบบวิธี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นวิธีการออกเสียงที่ใช้กันทั่วไปในการเรียนเนาะ เช่น คอควายกับคอระฆังเนี่ยมาเป็นคะคะเหมือนกัน แต่คะหนักบ้าง คะเบาบ้างเนาะ เช่นคอระฆังเนี่ยจะหนักกว่าคอควายนะ ก็จะออกเสียงคล้ายๆภาษาฝรั่งเศส เคอะเคอะอย่างเงี้ย ซึ่งเราสามารถไปเรียนเพิ่มเติมในอนาคตได้ แต่เราออกเสียงแบบที่ใช้กันทั่วไปในเมืองไทยก่อน แบบภาษาไทยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าพยัญชนะในภาษาบาลีนั้นมีทั้งหมดกี่ตัวนะ สามสิบสาม ตัวนั่นแหละ ออกเสียงอย่างไรบ้าง กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ สังเกตว่าออกเสียงเหมือนกันนะ แต่ว่าการเขียนไม่เหมือนกัน ปะ ผะ พะ พะ มะ ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ อัง อันนี้คือการออกเสียงก็จะออกเสียงเป็นอะอะ เป็นสระอะเนาะ ถ้าภาษาไทยก็จะออกเสียงว่ากอไก่ขอไข่ แต่ภาษาบาลีจะออกเสียงเป็นสระหมดเลย อันนี้ก็จะจำง่ายเนาะ แต่ว่าเราจำตัวเขียนให้ได้เท่านั้นเอง กะ ขะ คะ คะ งะ เนาะ แล้วก็ฝึกซ้อมท่องได้ กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ปะ ผะ พะ พะ มะ ยะ ระ ระ วะ สหะ ละ อัง สามสิบสาม ตัวนี้ชื่อว่าพยัญชนะ สระมีแปดตัวคือ อา อา อิ อี โอ อู เอ โอ แปดตัวนี้คือสระนะ คือสระ จำง่ายเนาะอะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เราก็มาดูพยัญชนะว่าพยัญชนะเนี่ยจะมีวรรคของมันอยู่เนาะชื่อวรรคกะขาคะคะงะชื่อว่ากะวรรคเนาะจะฉะชะชะยะชื่อว่าจะวรรคก็คือหัวหน้าตัวแรกของมันคือตัวไหนก็เป็นวรรคนั้นแหละเนาะเป็นวรรคเป็นพวกเป็นพรรคในวรรคนั้นๆมีทั้งหมดกี่วรรคมีทั้งหมดห้าวรรคเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาแล้วข้างล่างล่ะข้างล่างเรียกว่าอวรรคคือไม่เป็นพวกเป็นหมู่กันเป็นพวกเป็นหมู่กับอะไรกับฐานกรที่เกิดเสียงฐานกรที่เกิดเสียงหมายความว่า อักขระตัวนี้ เกิดมาจากเพดานจะชะชะชะยะอาจจะออกมาจาก ริมฝีปากหรือเพดานอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ ก็จะเป็นพวกเดียวกันเขาเรียกว่าวรรค เป็นพวกเป็นวรรคแต่เนี่ย ไม่ได้จัดเป็นพวกกันไม่ได้จัดเป็นพวกเดียวกันแยกพวกออกมาก็เรียกอวะเนาะเราก็จำทีละส่วนเนาะจำพยัญชนะสามสิบสามตัวจำสระแปดตัว พอเราจำพยัญชนะได้จำสระได้เราก็มาจำวรรคซึ่งมันก็ ไม่ยากเลยเนาะท่องเป็นวรรคก็จะจำได้ง่าย ทีละห้าตัวกะขะคะคะงะจะจะชะชะยะเนาะบางที่บางทีนะบางที่และบางทีก็ท่องเป็นกร เหมือนกันบ้างคล้ายกันบ้างเนาะเหมือนกันบ้าง คล้ายกันบ้างเออบางตัวก็อาจจะออกเสียง เหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเช่นตัวเนี้ยอาจจะเป็นคำว่านายบางคนก็เป็นคำว่านางเดี๋ยวเราพี่จะท่องเป็นกรให้ฟังเนาะเพื่อเราจะนำไปใช้ในการท่องได้ ไก่ไข่ควายข้างงู จนชั้นชูชอเชอหญิง ตักฐานทอเท่านิงเต่าถูกทิ้งทอทงนาย ปากไผ่พงเผาม้าหญ้ารักลาว่าเสือหาย จุฬาว่าวลวดลายนิกหิตมิตรคู่กันอยู่ตรงนี้นานหน่อยจุฬาว่าวลวดลายนิกหิตมิตรคู่กันตัวนี้สามารถเป็นดอเด็กได้นะตาถะดะทนะก็ได้แต่เราอ่านเป็นทัทนะก่อนก็ได้ให้เราจำว่าเป็นทอนางมนโท เนาะเมื่อกี้บอกว่าวรรคแปลว่ากลุ่มหรือว่าพวก วรรค กลุ่มหรือว่าพวก แปลแล้วความหมาย แปลว่ากลุ่มหรือว่าแปลว่าพวก เป็นวรรคเว้นวรรคในหนังสือในกระดาษในข้อความเว้นวรรคก็คือเว้นให้มันเป็นกลุ่มเป็นพวกเนาะไม่ปะปนกันจนอ่านยากเขาเรียกว่าวรรคเนาะ วอแหวน ในภาษาบาลีสามารถแปลงเป็นพระได้ หมายถึงวอแหวนสามารถแปลงเป็นพอพานได้เช่นคำว่า วระ ไม่ได้อ่านว่าวรนะนะอ่านว่าวระวระแปลว่า ประเสริฐ แล้วถ้าเป็น วอแหวนเป็นพอพานจะเป็นคำว่าอะไร จะเป็นคำว่า พร พรก็แปลว่าประเสริฐขอพรหน่อยอะไรเงี้ยหรือให้พรก็คือให้สิ่งที่ประเสริฐไม่ว่าจะเป็นการให้ธรรมทานแสดงธรรมให้ข้อคิดสกิดใจก็ถือว่าให้สิ่งที่ประเสริฐ พระ อ่าอ่านรวบทีเดียวเลย นะอ่านรวบทีเดียวเป็นภาษาไทย ก็คือหมายถึงผู้ประเสริฐนะแปลงวะเป็นพระได้นะแปลงวะเป็นพระหมายถึงตัวนี้นะพอพานเนี่ยสามารถ ซึ่งจะมีหลายศัพท์มากในบาสในภาษาบาลีที่จะเปลี่ยน วะถ้าเป็นพอพานจะเป็นยังไงก็จะกลายเป็น พัก แปลว่ากลุ่มแปลว่าพวกนะพักพวกเพื่อนฝูงเห็นไหมเออเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มความหมายที่เอามาใช้เรียนกันมาอย่างนี้ อันนี้คือ วะเป็นพระ วอแหวนเป็นพอพานเราลองมาอ่านออกเสียงกันดูว่า อะไรบ้างที่เราจะ เอาไปใช้ในการอ่านภาษาบาลี ก่อนที่เราจะฝึกอ่านเรามาเรียนรู้ สัญลักษณ์สองตัวในภาษาบาลีก่อนก็คือ จุดข้างใต้นะ เรียกว่าพินทุนะ พินทุเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของไม้หันอากาศหรือว่าตัวเชื่อม ไม้หันอากาศยังไงบ้างตัวเชื่อมยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะได้อ่านกัน กลมๆที่อยู่ด้านบนนี้เรียกว่า นะเรียกว่านิคหิตนะเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าอังนะ อังนะอัง อัง เรามาอ่านแบบภาษาบาลีกันบ้าง อ่านยังไงบ้างใครอ่านกำมลบ้าง กำมลเนี่ยเป็นภาษาไทยแต่ถ้าเป็นภาษาบาลีจะออกเสียงยังไงเป็นสระอะ กะมะละเห็นไหม กะ มะ ละ สหาย ภาษาบาลีจะอ่านว่าสหายะ อ่านี่คือการอ่านคำทั่วไป แล้วถ้ามี พินทุล่ะที่เป็นไม้หันอากาศจะอ่านว่าอะไร เห็นไหม อะโคใช่ไหม อะ โคเขียนอย่างนี้ไม้หันอากาศ หัตถีช้างเนาะยุทธหัตถีการรบด้วยช้างเห็นไหมพินทุอยู่ข้างล่างเห็นไหม อ่านว่าหัตถี ถ้าไม่มีจุดล่ะจะอ่านว่าอะไร ถ้าเป็นบาลีก็จะอ่านทีละตัวไปเลย หะตะถีนะแต่ศัพท์นี้เป็น มีพินทุอ่านว่าหัตถีแปลว่าช้าง แล้วตัวเชื่อมล่ะเช่นตัวไหน เศษ เห็นไหมข้างหน้ามีสระอยู่แล้วเราก็จะได้เราก็จะไม่ ใส่เป็นไม้หันอากาศแต่จะเป็นตัวอ่านเชื่อมเป็นเศษ แล้วก็ถี ต้องมีจุดตรงนี้ด้วยนะเศรษฐี พิ ขุ เห็นไหม พิ ขุและถ้าไม่มีจุดจะอ่านว่าอะไรเส ตะถีจะอ่านอย่างนี้นะ พิกะขุอ่า อันนี้คือพินทุแล้วนิคหิตที่เป็นอังอ่ะก็เช่นเดียวกันถ้าเราใส่อังก็จะเป็น กะมะอลัง ใส่อังเข้าไปก็จะเป็นสหายัง ถ้าเป็นอักโคก็เป็น อัก คัง อักคังใส่ลิขหิตก็เขียนอย่างนี้ภาษาบาลีเขียนอย่างนี้ นี่อักคังแล้วถ้าเป็นสระอื่นเช่นสระอิสระอีล่ะ สระอิก็ได้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสระอิกับนิคหิตนะไม่ใช่สระอึนะ กอไก่ นี่คือสระอิกับนิคหิตไม่ใช่สระอึไม่ได้อ่านว่ากึ <laughs> อ่านว่ากิง กิง จะออกเสียงอย่างนี้ หัดถิงเป็นหัตถี เห็นไหมหัตถิงเนี่ย ไม่ใช่หัตถึเนาะมันคือสระเวลาเราเขียนในภาษาบาลีมันคือสระอิกับนิคหิตนะสองอย่างแต่ว่าคอมมันพิมพ์ไม่ได้ก็เลยต้องเขียนเป็น สระอึอันนี้ก็เลยอ่านว่า หัต ถิง หัตถิง แปลว่าช้าง อันนี้คือการอ่านเนาะ สระอือต่อไปในภาษาบาลีจะอ่านเป็นอิงอิงหมดเลยนะ ปุริสัง อ่า ปุริสังนี่อ่านปกติ มุนิงเห็นไหม มุนิง มุนิง ไม่ใช่มุหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่มุหนึ่งนะ มุนิง เศรษฐิงก็เหมือนกัน เศรษ ถิงนะ ไม่ใช่เศรษฐิ <laughs> ไม่ใช่เศรษฐิ อันนี้คือการอ่านในภาษาบาลีนะ สัญลักษณ์สองอย่าง พยัญชนะ แล้วก็ สระนะ มีทั้งหมดเท่านี้ ต่อไปเราจะมาศึกษาเรื่องของพยัญชนะซ้อนเนาะเขาเรียกว่าพยัญชนะสังโยค เรามาทราบความหมายของคำว่าพยัญชนะสังโยคก่อนก็คือ พยัญชนะที่ซ้อนกัน ซึ่ง มีวิธีการง่ายมากก็คือพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่หนึ่งและตัวที่สองในวรรคของตนได้พยัญชนะตัวที่สามซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่สามและที่สี่ในวรรคของตนได้พยัญชนะที่สุดวรรคทั้งห้าตัวซ้อนหน้าพยัญชนะในวรรคของตนได้ทั้งห้าตัวเว้นแต่งองูซ้อนกันไม่ได้เพราะก็จะกลายเป็น งง คำว่าพยัญชนะตัวที่หนึ่งซ้อนหน้าพยัญชนะตัวที่หนึ่งและที่สองในวรรคของตนเมื่อกี้เราเรียนเรื่องของวรรคมาแล้วนี่เขามีพรรคเขามีพวกของเขาตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หนึ่งซ้อนตัวที่หนึ่งได้กับตัวที่สองได้ตัวที่สามซ้อนตัวที่สามและตัวที่สี่ได้นะก็คือซ้อนตัวมันเองได้นะส่วนตัวสุดท้ายคือพยัญชนะที่สุดวรรคที่คำว่าที่สุดวรรคที่สุดแห่งศัพท์เนี่ยในภาษาบาลีเขาจะใช้คำว่าที่สุดหมายถึงตัวสุดท้ายเนาะไอตัวของมันเองเนี่ยสามารถซ้อนได้ทั้งหมดเลยเช่นอะไรซ้อนได้ อักโค เห็นไหม อ่านง่ายขึ้นก็คือมันซ้อนคอควาย สักโก ซ้อนมัน อันเนี้ยเป็นความรู้เรื่องพยัญชนะซ้อน เดี๋ยวเราไปเจอศัพท์ว่าเอ๊ะทำไมศัพท์นี้มาจากคำนี้กับคำนี้แต่ไอตัวนี้มันเสริมมายังไงมันซ้อนมาได้ยังไงเราจะได้รู้ว่าเนี่ยพวกเนี้ยเป็นพยัญชนะสังโยคนะพยัญชนะซ้อนก็จะได้เข้าใจว่ามันซ้อนมาได้ยังไง หลวงพี่จะให้รู้แต่เพียงเท่านี้เนาะ จะได้จำได้แค่ ส่วน ที่เข้าใจได้ง่ายก่อนนะซึ่งก็ซ้อนได้ไม่ยากเลยหนึ่งซ้อนหนึ่งกับสองได้สามซ้อนสามกับสี่ได้ที่สุดวรรคห้าตัวก็ซ้อนตัวมันเองได้ทั้งหมดอ่ะซ้อนข้างหน้าได้ทั้งหมดยกเว้นงองูตัวเดียวแค่นั้นเอง นะเช่นคำว่า ชื่อภาษาไทย ธน ชยา อันนี้ภาษาไทยนะ แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีก็จะเป็นธนะ บวกยา ยาตัวนี้เป็นยอหญิงนะ ธนะแปลว่าอะไร ธนะแปลว่าทรัพย์ เคยเห็นคำว่า ธนบัตรใช่ไหม ธนบัตรก็คือเงินก็คือทรัพย์ ธนทรัพย์ ยาแปลว่าอะไร ยาตัวนี้ก็คือรู้ คำว่ารู้ตัวนี้ก็คือฉลาดนะ มีปัญญานั่นแหละ ก็เอามาใช้กันก็คือปัญญา ปัญญา เขียนอย่างนี้เนาะ เห็นไหม นิคหิต ไม่ใช่นิคหิต พินทุ พินทุเนี่ย ก็คือไม้หันอากาศ อ่านว่าปัญญา ปะเนี่ยแปลว่าทั่ว ทั่วถึงรอบเนาะ แปลว่ารอบก็ได้ อ่ะ แปลว่า แปลว่าทั่วอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่ารอบ ยาเนี่ยแปลว่ารู้ รู้ทั่ว ก็คือมีปัญญา รู้ทั่วเลยนะ เรียกว่ามีปัญญา มาจากสองคำ ปริญญาก็เหมือนกัน ปริ กับยา ปริกับยา เมื่อกี้มันซ้อนกันเห็นไหม ยอหญิงซ้อนยอหญิงซ้อนตัวมันเองได้ อันนี้คือพยัญชนะสังโยคซ้อนกัน ปริญญาก็เหมือนกัน ปริเนี่ยแปลว่ารอบเนาะ รู้รอบก็คือคนที่ได้รับปริญญาในด้านไหนๆเขาหมายถึงว่าบุคคลนั้นต้องรู้รอบในด้านนั้นๆเขาเรียกปริญญา ปรัชญาก็เหมือนกัน ก็มาจากรากศัพท์เดียวกัน ก็คือปัญญานั่นแหละ รู้รอบเหมือนกัน แต่ว่าซ้อนชอช้างเห็นไหม ชอช้างอยู่ในวรรคเดียวกับเขาไหม เรากลับมาดูเห็นไหม อยู่ในตัวตัวที่สามในวรรคของเขา อันนี้หลวงพี่ให้ดูเฉยๆว่า อันนี้คือพยัญชนะสังโยคเนาะ ก็คือเอามาต่อกันแล้วก็เลยมีตัวเชื่อมขึ้นมา อ่านให้เพราะขึ้น อ่านให้ง่ายขึ้น ธนยาเป็นธนยาเนาะ หรือว่าภาษาไทยก็ออกเสียงธนัชยาอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้จะเป็นเรื่องของสนธิเนาะ สนธิแปลว่าต่อศัพท์ ซึ่งจะยกตัวอย่างแค่คำเดียวเนาะ เมื่อกี้วะเป็นพระได้ก็แสดงว่าวะชละเนี่ยแปลว่าเพชรนะพระชละเห็นไหมพระชละใส่สระเอไปก็เป็นเพชรแล้ว อาภารัศมี อาภารัศมี ผู้มีรัศมีสว่างไสวประดุจเพชรนั่นแหละ พอมันมาต่อกันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นวชราภา ลบสระหน้าคือสระอะออก ถ้าไม่ลบมันจะเป็นวชระอาภา ก็ไม่ได้ผิด มันจะมีหลักการสนธิคือต่อ สนธิแปลว่าต่อนะ สนธิเขียนอย่างนี้ นี่อ่านว่าสนธินะ แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีจะอ่านว่าสันธิ แปลว่าคำต่อเหมือนกัน อนุสันธิ อันนี้แค่ยกตัวอย่างมาเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างในการอ่าน วะเป็นพระ วันนี้เอาเท่านี้ก่อน สิ่งที่อยากให้จำก็คือ พยัญชนะ สามสิบสามตัว สระแปดตัวในพยัญชนะเนี่ยก็มีวรรคของตนนะพอมีวรรคของตนแล้วการอ่านออกเสียง ก็จะมีการซ้อนกันได้ ตามนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะสังโยค แล้วก็เครื่องหมายสองอย่างก็คือพินทุกับนิคหิตก็คืออัง ภาษาไทยจะเรียกว่านฤคหิตนั่นแหละ แล้วก็การซ้อนศัพท์ การอ่านศัพท์นะแล้วก็วะเป็นพระได้นะวอแหวนเป็นพอพานได้นะวระแปลว่าประเสริฐ อิสระแปลว่าความเป็นใหญ่ ใจที่เป็นใหญ่จากสิ่งต่างๆ ไม่อยู่ภายใต้อำนาจมันเขาเรียกอิสระ อิสระ อิสรา ได้หมด วระประเสริฐนะ วระบวกกับอิสระก็กลายเป็นวริสระ เออ วริสรา ก็แปลว่าเป็นใหญ่ด้วยความประเสริฐ ก็คือเป็นใหญ่จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายภายในใจเนาะก็ได้เนี่ยอันนี้เราสามารถไปแปลชื่อเราก็ได้ เราก็สามารถที่จะอ่านให้ถูกได้ วระเห็นไหม ก็เป็นพรเป็นพระเป็น อะไรอย่างนี้ได้เนาะวันนี้หลวงพี่ก็ขอฝากไว้กับพวกเราแต่เพียงเท่านี้ มีโอกาสหน้าเราก็จะได้ศึกษาเรื่องใหม่กัน